หน่วยที่ 5 ค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าชดเชย เมื่อลูกจ้างทำงานให้แก่นายจ้าง โดยปกติแล้วลูกจ้างก็ต้องการค่าตอบแทนในการทำงาน หรือต้องการความมั่นคง หรือการชดเชยอื่นใดจากการทำงานนั้นๆ กฎหมายจึงได้บัญญัติเกี่ยวกับค่าตอบแทนหรือเงินอื่นใดที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้แก่ลูกจ้าง เช่น ค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างเป็นประจำ และคำนวณเป็นตัวเงินที่แน่นอนได้ หากทำงานเกินกว่าวันหรือเวลาทำงานปกติ กฎหมายกำหนดให้นายจ้างจ่ายค่าตอบแทนนอกเหนือในรูปแบบต่างๆ เช่น ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าล่วงเวลาในวันหยุด เป็นต้น ตลอดจนกรณีที่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง หรือไม่สามารถจ้างลูกจ้างต่อไปได้ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ส่วนค่าชดเชยพิเศษจะเกิดขึ้นในกรณีที่นายจ้างย้ายสถานประกอบการไปตั้ง ณ สถานที่อื่น หรือปรับปรุงกระบวนการผลิต จำหน่าย หรือประกอบกิจการโดยใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคน